จะบอกว่าเมื่อคืนนี้เองนะครับพี่ป๊อปเพิ่งสอนเด็กม.2 ไป 0.2 และมีเม็ดอยู่ข้างบนตรงนี้เราอ่านว่า 0.2 2 ซ้ำ 0.2 2 ซ้ำพอมันเป็น 0.22 ซ้ำเนี่ยสิ่งที่หนูจะตอบนะครับมันก็คือ 0.22222 ไปเรื่อยๆจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นทศนิยมซ้ำมันเป็นทศนิยมซ้ำเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้แล้วเจ้า 0.22 ซ้ำเนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนคือเศษ2ส่วน9เศษ2ส่วน9หลายคนอาจจะแบบอุ๊ยพี่ป๊อปครับทำไมถึงได้เศษ2ส่วน9เราจะบอกว่าเราอะเคยพิสูจน์ไปในไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าในเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อปเราพิสูจน์ไปแล้วหลายรอบมากเราพิสูจน์ไปแล้วหลายรอบมากเพราะฉะนั้นอย่าลืม 0.22 ซ้ำได้เศษ2ส่วน9ดังนั้นเพิ่มอีกนิดนึง 0.993 เมื่อกี้ 0.223 2ส่วน9 0.223 2ส่วน9 0.993 ก็ต้องเป็นเศษ9ส่วน9 9ส่วน9คือ1วันนี้จึงมีความรู้เพิ่มเติมเลยว่า 0.999999999 ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันคือ1โอเคนะครับประมาณนี้เลย